สวัสดีค่ะ
สวัสดี แต่ว่าเฮาอยากมาฮู้ความจริงก็มาฮู้ความจริงว่าสิเฮาโอนบ่เป็นเฮาสิมาซื้อแล้วไปเข้านี่สมมุติว่าลูกเต้าเฮาย้านเฮาใช้ได้บ่
อ๋อ
หมายถึงนะ
บ่คะ
เพิ่นว่าถ้าซื้อบัตร 1,000 บาทจะได้เสื้อที่ระลึก
อื
หนึ่งตัวใช่เปล่าที่พูดเมื่อคืนนี่
ม 10 ใบ
10ใบคือ 1,100เข้าใจอยู่ใบละ100เพิ่นว่า
ค่ะ แม่น แล้วก็ การจัดครั้งนี้เราได้บุญคือ
ในบุญคือ
ซื้อ เพิ่นสิซื้อเครื่องมือแพทย์
ใช่จ้ะ
ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมขนลุกเลย
ยายเข้าใจ ป้านางยายเข้าใจ แต่ว่ายายยังไม่รู้ว่าข้อมูลมันสิเป็นจั่งใดว่าซื้อแบบใดยายก็โอนบ่เป็น
ก็เลยมา
ยายสิมาถามจ้า
อุ๊
มาถามว่า
เจ้านี่เป็น
ยายอยากได้ยายแบบยายจนว่าสินำไปฮอดบ้านนาบ่มื้อแลงเบิ่งเจ้า
<laughs>
ไม่ใช่เอ้ยเศร้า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 
สุดยอด
มันจุกเฮ็ดหอมคันบ่ได้เบิ่งอุ๋งอิ๋งยายสิเฮ็ดหอมบ่ออกคันเบิ่งอุ๋งอิ๋งยายนี่
บ่ <laughs> ข้อยเชื่อเจ้าอยู่ว่าเจ้าเป็น
บ่อยากเว้า
FC แท้จริงเลยอะ
โยงใส่ผู้นั้นโยงใส่ผู้นี้นะเฮาอยู่ในบ้านคันเว้าจั่งซี้คันไปในบ้านบ่ได้เว้าหยังเว้าพื้นอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเวที
ค่ะ
นู่นเนาะตอนแม่เล่ผมจะ
นั่นเต้นจั่งซั้นไปเวทีนี่เต้นส่ำนี้เต้นแบบสายบุญเพิ่นเต้นแบบสง่าราศีเต้นแบบว่าแวกๆเต้นแบบ
<chuckles> น่ารัก
ถูกใจน่ารักน่าเอ็นดูมือ
น่ารัก บ่น่าเกลียด
สิก้าว ไปไกลอยู่ใดหนูป้านางข้อยว่าก้าวไกลแรงใดมันออกแสงในตู้นะแกไม่รู้หรอก
จ้ะ แม่นบ่
มันจะขาวสะอาดเหมือนมีอะไรอะไรแบบทำที่ให้ยายมองเห็นได้นะ
แม่นบ่ ค่ะ
เรื่องจริง
ค่ะ
ตามยายเบิ่งได้ยายเบิ่งแบบนั้น
เจ้านี่
พอจบเฮาติดตามอีหลีเฮาไปสิว่าเฮาบ้าบ่บ้าแล้วเฮา
บ้าหม้องใด
คนสายบุญสายธรรมเฮาเบิ่งตอนดีได้
คนมักอุ๋งอิ๋งบ้าก็ซั้นเขาก็บ้าเบิดประเทศแล้ว
เนาะ ว่าจักอีหยังเบิ่งแต่อุ๋งอิ๋ง
<chuckles>
พอจบ
นี่เจ้าเป็น FC ที่แบบ มาถึงบ้านพูดเรื่องบัตร เรื่องตั๋ว เพิ่งคุยกันเมื่อวานเนี้ย
ใช่สนใจ
อ่า
มาก
มื้อนี้เจ้ามาทันที เจ้านี่แน่นอนแรง
จ้ะ อืม
อั่น
บอกยายความถามไปใส่ละยาย
บัตรยังไม่เรียบร้อยนะครับ
ไม่เป็นไรขอจะได้จองไว้
<chuckles> เห็นบ่
เดี๋ยวจะเอาเงินมาให้พ่อเอกเอง
นี่
จะได้ที่ของที่ระลึกเพราะว่า
โอ นบ่เป็น แต่ว่า
โอนบ่เป็นเบิ่งคลิปเบิ่ง TikTok ตอกตอกกับเบิ่งเป็นหมดติดตามตลอดยาย
เมื่อวานก็แค่นั่งประชุมกัน
นั่นน่ะได้ยินโฆษกผู้ใหญ่บ้านขึ้นเปิดเวทีเมื่อคืนนี่นะครับ
ปรึกษากันกับปอชิตะเนี่ย
ค่ะ
ยายก็
บุรีรัมย์หลายๆคน
มาดูเมื่อเช้านี้ไอ้เนี่ยอะไรวะขายบัตร
ครับ
<chuckles>
แบบนี้ก็ดีทีเขาว่ะ
ครับ
ดี อัน ขนาด FC ต่างประเทศจองผู้หนึ่งบ่แม่นน้อยน้อย
อืม
คืออยากทำอยาก
เดะ ค่ะ
เฮาก็ซ้ำนี่ซ้ำนี่ก็บ่ผิดดอกเนาะ
ไม่ผิด
ปะนะ
บ่มีผิด
เฮามาเพื่อนนี่แหละผู้ใดก็ว่าเฮาโน่นนี่นั่นไม่ใช่นะความรักความคิดถึงความสนใจเพราะว่าของบ้านเจ้าของเฮาก็อยากให้อีหยังใส่หมู่บ้านเจ้าของนำ
เออสุดยอด
สนับสนุนเฮาก็บ่มีหลายแม่นบ่ปะนาง
เจ้านี่สุดยอด จ้า จ้ะ
ยายบ่มีหลายดอกแต่ว่ายายใจอยู่แล้วใจอยาก
จ้ะ ข้อยเชื่อ
ไม่ได้บอก เจ้าเสื้อข่อยบ่ปะนาง
ไม่ต้องอธิบายข้อยเชื่อเบิด
นี่ไผมาเนี่ยผู้เดียวยายก็มาแหละปะนาง
เจ้า
จริงๆนะ
ด้วยใจจริง ๆ
ด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยใจขาวสะอาดด้วยใจแบบ
<chuckles> เบิ่งติล่ะ
เท่านึงข่อยตามบ่พอข่อยบ่ได้เบิ่งพักหนึ่ง ช่องสายบุญน่ะช่องหยังคนศรีสะเกษนะบ่ม่วนน่ะ
อ๋อ
ช่องอะไรอ่ะ
ช่องอะไรนะ
ที่วัน
อ๋อ
เดือนก่อนมาเนี่ยพูดถึงอุ้งอิงเข้ามาลูบมาข้ามย่ายนี่ว่าเต้นหน่อยๆเด้อโน่นนี่นั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
เต้นแบบ คือเขาว่าอุ้งอิงว่าขึ้นไม่ได้เต้นหวานๆน่ะหวานๆหมายความว่าอหย่างให้เต้นเรียบร้อยให้เต้นมีสติและมีสติ ไม่กระโดดโลดเต้น
ไม่ ไม่หวือหวาไม่
ไม่หวือหวาไม่
บ่ได้เฮ็ดแบบน่าเกลียดเลยอะ
อืม
น่ารักอะ
นั่นแหละคำหวานๆเพิ่นน่ะเต้นหวานๆเด้อค่ะ เฮาถือใจเฮาแห้งคำนี่เว้าดีแห้งเว้าเป็นแห้ง
<chuckles> เจ้า มาด้วยใจ มาจองเลยเนี่ย
มาเลยใจจบ จบนั่งจบจบปะนั่งจบจบ
มาจองกับพ่อเอกเลยมากับตัว
สิมาหาพ่อเอกเลยเดี๋ยวนี้มากับตัว
เนี่ยเตรียมตัวเตรียมพร้อมมาเลยเนี่ย เบิ่งติล่ะ
มีของบ้านเจ้าของ
พกเงินมาเลยบ่
บ่ทันพกมาพกมาบ่พอนี่มาซื้อ
<laughs>
อีหยังบางหนึ่งนี่ขาดไปซ้ำนี่ปะนางเฮา
บ่เจ้าบ่
แน่นอนแน่นอนครับ
บ่ตัว
ต้องห่วง เจ้าโทรหา
FC คนนี้
แต่
ข้อย
มีเงินอยู่เฮือนนั่นมีอยู่
เจ้าขี่จักรยานออกมาโลดหรือบ่
จักรยานนี่ได้จักรยานใหม่
เยี่ยมเลย
ไม่ใช่จักรยานใหม่นะไปทำงานเอาได้นั่น
อืมน่ารักค่ะ
ไปอยู่น้ำแม่ยายคอง
ขอบคุณด้วยใจนะ
น่ารัก
เงินแม่ยายคองหูตัวพี่น้องเจ้า
ครับ ไม่ได้
จ้
ไม่ครบ
แน่นอน
ะๆไม่เป็นไร
ในนี่ไม่ครบนี่เงินนี่ไม่ครบ เดี๋ยวเอามาให้แบ่งพัน
มีเวลาอีกตั้ง
นอนไม่หลับกินไม่ได้ที่ไหนนอนดี
มีเวลาอีกตั้งเป็นเดือนใช่ไหม
ไม่วันที่ 12 เฮานับมือสู่มือ20กว่ามือเป็นเดือน
เออ 12 เกือบเดือน
ที่
ไปที่ไหน
<chuckles> 20 กว่าวัน
12ครับ
วันนี้ก็วันที่ 10แล้วไม่วันที่ 13แล้วจ้า
ตัว 12นี่บุญใหญ่นะครับ
อ๋อโอ๊ยหลุดมื้อหนึ่งก็ให้อภัยแหน่
ไม่ถึงเดือน
แต่มีบุญใหญ่แก่เมื่อวานกับกาคือ
เถาะ FC
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ทีมลังบานทีมหน้าบ้านนะครับ
ไม่ค่ะไม่ ๆ ๆ ๆ ข้อย
จบ
ประทับใจเจ้าแรงเจ้ารู้บ่
พอเอกแม่น้อยได้กันนั่งคุยกัน
ข่อยประทับใจประทับ
ข่าวๆว่าจะเอาแบบไหน
เจ้าสิต้อง
ใจหมด
ประมาณไหนแก
มี อิหยัง
สาวน้อยข่อย
พอรู้
พิเศษ
ประทับหมดสุคนบ่ได้เจาะจงว่ามักผู้ใดข่อยมักหมดแต่ว่าอยู่ในใจคนผู้เดียวคือหลาน้อยข่อย
เรื่องปุ๊บ มาเลยครับแน่นอน
อา
จบข่อย
สุดยอด ไผบ่มาก็ช่าง
พอกันใช่ข่อยก็หาวัดตะกี้มานะเจ้าบ่ทันมา
FC ตัวจริง
ค่ะ
ข่อยก็มาลูบมากอดหอมหอวัดสิบดลน่ะ
อื ม
กับต้นน้ำกับอันนั้นอีกอีหยังนั่นผู้รอรอ
<laughs>
แต่เจ้าบ่ทันมาพุ่นใด
แม่นอยู่
ว่าคือเบิ่งออกมัว
ข้อย ตอนข้อยมาใหม่ใหม่เนาะ ข้อยเห็นเจ้ามา ข้อยก็ถาม อั่น ป้าวัน
กับแม่จิมอ่ะพิมพ์ว่า
เออ
ฉากเรียกออกกับแม่จิม
ถามป้าวัน ถามอิหยังว่า แม่เหลิม อั่น เพิ่นมาเล่นบ่
มิน
อั่น ป้าวันว่าเลาเป็น FC อีหล่าเดะนั่น FC ของแท้เดะนั่น ป้าวันว่านะคะ
ขนาดว่าเจ้าไปถินอยู่นั่นไว้อีหยังอ่ะ โอ้ไป จังหวัดเทโบก็ยังไปถ่ายคลิปน้ำพลก็มาเบิ่งเห็นเจ้าของอยู่
<chuckles>
หน้าโบสถ์น่ะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่เขามาเมื่อไรบันห้างคอยผู้เยี่ยวไก่คอยจีจ้ำอีหยาคอยมาเที่ยงคอยบ่อยากเว้าเขาบ้า
<chuckles> สุดยอด
สุดยอดจีมักตั้งแต่หาบ่ทันได้เป็นหยังไปสังฆทานวัดน้อย
ยอดครับแก
ตั้งแต่ฮอบ่ทันดัง
FC ตัวจริง
สังฆทานวัดน้อยเฮาอยู่หน้าศาลาร้องเพลงอ่ะ
ว่าเด็ก เจ้าเห็นแต่ว่า
เฮาก็จกกระเป๋าได้แล้วเงินเจ้ายังเขาไปให้ข่อยโอ้ยข่อยว่าสิ
ไอ้หมู่วางนอนเขา ฟังยายจนหลับ
กอดหอมแก้มข่อยก็ว่าย่านข่อยโอเวอร์นะข่อยก็เลย
หมู่นอนฟัง โอ้ดิกดิก
ตั้งแต่บ่ทันดังแม่นบ่
ตั้งแต่เฮาอยู่บ้านๆตัวทันดัง
อืมฮอไป วัดฮอก็ร้องเพลงให้เนาะ
นี่บางเฮือนบัก เจ้าเฮือนไม่ใหญ่ใจน่ะคือบุญลูกเขย
ค่ะ
ไปกับแม่หน่อยก็เห็นเพิ่นใส่ชุดสี เขียวๆน่ะกระโปรงลำซิ่งน่ะล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปขึ้นรอบเดึก
ค่ะ
มื้อนั้นเพิ่นบ่ได้เงินหา
ค่ะ
ไปอยู่ แม่ฮะไปบ้านอันไปนาโนนก็ไปอยู่
มานี่ มานี่เห็นอีหล่านี่เพิ่นจับเพิ่นลูบเพิ่นคลำอีหล่า
โอ้ยคนหักเนาะไผว่าข่อยจังไดก็สร้าง
เจ้ารักเจ้าแพงว่าซั้นข้อยเห็น
ข่อยลูกแข้งลูกขาผิวหาโอ้
<laughs>
ข่อย ทางคุณว่าจะไปร่นเด้อเพราะจะไปเพ่นบ่
เขาไปเพล
เอาล่ะพ่อปะนางพ่อ
ไม่ค่ะ ไม่ไม่
ไม่ยังไงโอ้
ดีเดะนี่ข้อยฟ้าวเอาบักดุกดิกกลับมา อันเมื่อกี้ข้อยไปเพล
มื้อเพิ่นไปเบิ่งอยู่กับพ่ออันพ่อนนท์กับแม่บี้อยู่เฮือนเจ้าน่ะข่อยก็เห็นได้อ่ะ
บ่
เห็น
บ่ อ
เห็นไปยังก็บ่เห็นข่อยตามตลอดอีกที
ื ม จ้ะ
พ่อกันใช่ข่อยก็ตามตะกี้บ่าวตุ้ยข่อยปูสาดมันใดข่อยก็เบิ่งบ่าวตุ้ยข่อยจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง
ดีหลายๆ <laughs> รู้จักเบิ ด
มาเยอะสุดยอดสุดยอด FC ครับสุดยอดเลย
บ่าวตุ้ยโอ้แน่นอนคือกัน
ตอนนี้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไปบ่อนใดข่อยตามตลอด
เอาครับเดี๋ยวให้ป้านางสัมภาษณ์ต่อให้ลุงเดียก็ปิดคลิปก่อนครับ
เนี่ยเป็นความโชคดีเดะเนี่ยเป็นความโชคดีที่ข้อยกลับมาข้อยพ้อเจ้า
อย่าลืมกดติดตาม
คือจริงๆบ่มีคนเหลืออยู่นี่เดะเขาไปวัดกันเบิดข้อย
ลุงเดีย
ว่า
ไปวัดแล้วข้อยเห็นบักหมูมันคือสิหิวน้ำข้อยเลยพามันกลับมานะ
ที่น้องบ้านน้องอุ๋งอิง ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิง ภาพความน่ารักของหมู่อ้วน
ค่ะ เจ้าเลยพ้อข้อย ข้อยก็เลยพ้อเจ้า
นั่นไง
นี่เจ้ารอพ่อเอกบ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ก็
รอบ่
ครับกดกระดิ่ง
รอเนาะให้คุยแง่คำหนึ่ง
โอ้ได้ๆๆเดี๋ยวเขาก็มาค่ะ
แต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ
เนาะ เนาะ
เพราะว่าเล่นมาเลี้ยงกันทะลักเนี่ยบัดนี้ออกจากกันทะลักไปเล่นใส
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
ขอนแก่นค่ะ
วันนี้
ขอนแก่นข่อยต้องเอาเงินมาให้เหาะ
เจ้าปูเอิญเตรียมตัวมีความสุขกันแล้วครับ
ขอนแก่นแล้วก็ อุทุมพร
น้องอุ๋งอิงและสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไปเล่นที่นั่นครับผม
นะคะ มื้อฮื้อ
นั่นล่ะสิเอา10 ใบอ่ะ 1,000
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
เอา10 ใบ
10 ใบ1,000เนาะ
ค่ะ สุดยอด
ข่อยฟังคลิปบางคืนแล้วไผแต่งโต้เจ้าบ่หรือผู้ใดอันใส่ผมยาวๆอัน จากขุมนรกจากขุมหลุมเล็กมากมันว่า
อันซุมผีดิบ
คุณแอว
คุณแอวเป็นคนอันเป็นโฆษก
มีคุณแอวบ่ วันนี้ไผเป็นผู้ใหญ่เปิดงานคืนนี้ชวนเรา
พ่ออชิตะ
ว่านข่อยว่าสิแล้วพ่ออธิตะมันไงเอ้หูโพดพ่ออธิตะว่า
ค่ะ จ้ะ ข้อยลอยได้เขาเอิ้นแต่งหน้าข้อยลอยทำท่าไปเบิ่งแอว อันเล่นว่าวทางพู้นข้อยเลยรอด แต่ข้อยก็นั่งเบิ่งอยู่
นี่มันจะเที่ยงแล้วไม่ใช่เหรอป้าวันป้าหน่อย
ก็จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวก็มาค่ะ
รอนิดนึงก็พอ
ค่ะ รอแป๊บเดียว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ค่ะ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 
คันอีหล่าบ่มาเจ้าก็มาเล่นนำข้อยแหน่
ข่อยว่าสิมาเรื่องถังสีเป็นจังได
หึ
ถังสีฉัน
ถังสี
ใบหนึ่ง
ถังสีอยู่ไหน เห็นถังสีเปล่าปะ
ยายหน่อยเด้อครับ
สีเปล่าเหรอ
เออ ถังสีไม่ใช่แล้วถังสีเสร็จแล้ว
เห็นไหม
ยายขอตั้งแต่นานๆ นั่นกับนาย
เดี๋ยวผมไปดูให้
เออ เดี๋ยวไปเบิ่งให้ค่ะ เด้อ
ค่ะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ เจริญรุ่งเรือง ช่องก็ให้ได้ดีได้ดี ทุกคนเบิ่งหลายๆ
เจ้าอย่าลืมเบิ่งหลานเขยเด้นี่
เออ เออชื่อช่องอิหยัง
ลุงเดีย ลุงเดียค่ะ
โอ้
แต่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะผมพูดใต้
เราบอกได้ ลุงเดีย ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
ผมพูดใต้ให้ FC ทางใต้
ค่ะ ขอบคุณมากๆ
ส่วนมากแต่ก่อนก็ป้าวันก็ไม่เคย
บักเลิมน่ะ ลูกชายเจ้ามันก็ทักทายเอื้อยตลอดเวลาข้อยขี่ผ่าน เออ ลูกชายเจ้า เสมอต้นเสมอปลายน้องนงเนาะ
นั่นล่ะก็แม่สิลงทุนเอง แม่ลงทุนก็เพื่อให้ลูกให้เต้าไปเบิ่งอะนะ
จ้า จ้า
จังซี่
ดีเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ เดี๋ยวรออีหล่าเด้อ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ ค่ะ น่ารักมากค่ะ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ย่าน้อยค่ะ ย่าน้อย แม่น้อยสิเอิ้นย่าน้อย อีหล่าเอิ้นย่าน้อยค่ะ เพิ่นอยู่คุ้มมันออกนะคะ
คุ้มวัด
คุ้มวัด
คุ้มวัดป่า
คุ้มวัดป่าค่ะ มา เพิ่นฮักค่ะ
กับอันนั้นนะ อันอิหยังเฮาสิถามอีก มาบ้านเฮา มาบ้านเฮานี่ เฮาสิไปจองหน้าเวทีตั้งแต่
<laughs>
6 โมงเช้า เฮาฮู้เวทีอยู่หม่องใด เฮาสิเอาสาด
6 โมงเช้า
สาดไหลใหญ่น่ะ ไม่ใช่เอวันยาว นั่งได้ 10 คน เพราะว่าญาติเฮาชักโยงมาหลาย
บ่
ญาติทั้งบ้านบัว ญาติทั้งบ้านผู้นี่เพราะว่าเฮาเป็นตู้
โอเค ค่ะ
เสื้อที่ได้มานั่นยายก็ได้เอาไว้ตัวเดียวก็แจกพี่น้อง ให้เบิ่งช่องป้านางจังซั่นสิ โอ้ย เบิ่งอยู่จ้ะ
โอ้ย
เฮาหาให้โตแล้ว คือเป็นยายติ๋มน่ะ เห็นบ่ยายติ๋ม
ค่ะ ค่ะ
ยายติ๋มกุสมาน่ะ
ค่ะ
พี่น้องข่อยเบิ่งให้จังว่าได้จักแสนวิว
บ่
อ๋อ ยายติ๋มน่ะ
โอ้ย สุดยอดแม่นบ่ครับ
สุดยอดไหล พี่น้องข่อยเบิ่งว่า โอ้ย เอื้อยข่อย ออกในโทรศัพท์ ที่โทรศัพท์ พากันเบิ่งมันเด้อสู ผู้ละเล็กละน้อย
โอ้ย สุดยอดค่ะ
เรื่องจริงอันนี้มันแม่นมาขายหน้าเจ้าของเลยเรื่องจริง
เชื่อ เชื่อ ข่อยเชื่อ
เชื่อบ่เจ้า
ข่อยเชื่อ เจ้าบ่มีซับซ้อน บ่มีแอบแฝง
บ่ ข่อยบ่มีว่าสิเว้าคดโกง เขาเว้าตรงเลยหน้า
ค่ะ
คือหน้า เออ
ค่ะ
ได้บายคือได้บายอุ๋งอิ๋ง
<laughs>
ได้นบ ไปสู่นั่นเขาไปนบหาอยู่นี่น่ะ
แม่เอ แม่เอบ่มาเนาะ
ขาบ่ค่อยดี
ขาบ่ค่อยดี สู้เจ้าบ่ได้เนาะ เจ้าปั่นมาเลยเนาะ น่ารักมากนะคะ
ปิดคลิปก่อนแล้วก็จะมาบอก
ค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุยกับย่าน้อยกันค่ะ ทักทายเพิ่นก่อน ดูแลเพิ่นก่อนค่ะ เพิ่นท่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ เบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จบ
สวัสดีค่ะ
ป้านางพอแล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวจะกลับไปดู กดไลค์กดแชร์ให้
ไปดูตัวเองด้วยนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ประจำ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
เบิ่งตีนล่ะ โอ้ สุดยอด
อีเวียงตะกี้ยังมาเป็นสาวเฮาเด้
<laughs>
เออ จังซั่นน่ะติดตามมาได้เห็นตลอด
โอ้ เจ้าของแฮงเนาะ เจ้าของแฮงเนาะ สุดยอด เยี่ยม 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 พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เฮาบ่ได้ว่าขาย เฮาความรู้เฮามี เขียนหนังสืออ่านออกได้
ค่ะ
อ่านหนังสือ ค่ะ นี่ระดับใดสู้เฮาบ่ได้ดอก
สุดยอดค่ะ อัน FC เพิ่นเคยเห็นเจ้าอยู่ในคลิปหนึ่งของข่อยอยู่ เดี๋ยวเพิ่นสิจำเจ้าได้อยู่ดอก
จำได้ขนาดแถวหมู่ 5 หมู่หยังมา
สำหรับ
มากินกูจะมา
ค่ะ
ยังฮู้หมด
สำหรับคลิปนี้คือเจ้ามาในเรื่องเกี่ยวกับบัตร
จ้ะ
เนาะ จ้ะ เห็นบ่ แล้วทันสมัยอีหลีเด้ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง FC เห็นบ่ อย่ายอมแพ้อันย่าน้อยเด้อค่ะ ย่าน้อยของอีหล่าเนี่ย ของแม่น้อยเนี่ย อย่ายอมแพ้ลาวเด้อค่ะ เบิ่งลาวยังทันสมัยขนาดนี้ แน่นอน แน่นอนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เสื้อเพิ่นให้มื้อนั้น
สวัสดีค่ะ
สีน้ำเงินเนาะยายเขียวหมากว่าแต่สีเลือดหมู
นะคะ ค่ะ